แต่ถ้าดิฉันพบแหวนวงใหม่ที่งามกว่า ดิฉันก็ถอดออกได้ค่ะ
แล้วคุณน้อยไม่กลัวว่า ท้าวทุสยันของคุณน้อยจะจำคุณน้อยไม่ได้เหรอครับ
ก็ตอนนี้ ดิฉันรักกับเจ้าชายเรื่องเงือกน้อยแล้วนะสิคะ
แหม คุณน้อยนี่ก็ เปลี่ยนใจเร็วจริง
ดิฉันเคยอ่านที่ฝรั่งเขาเขียนไว้นะคะ ว่าคนเรามีรักแท้ได้สองครั้ง
คุณน้อยครับ
เสร็จแล้วเลยคะ
ครับ
เหมือนเหลือเกิน
ครับ ผมว่ารูปนี้ เหมือนคุณน้อยมากกว่ารูปยามเศร้าเสียอีก ในที่สุด ผมก็สามารถเก็บประกายตา รอยยิ้ม ชีวิตชีวาทั้งหมดของคุณน้อยสำเร็จ
คุณได้ตั้งชื่อรูปนี้แล้วหรือยังคะ
ผมคิดเอาไว้ว่า ผมจะตั้งชื่อรูปว่า สาวสยามครับ
ก็ดีค่ะ
แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคน ตั้งชื่อรูปว่าสาวสยาม เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมนึกออกแล้ว ผมจะตั้งชื่อรูปว่า สาวน้อย ดีไหมครับ
ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร